ขณะนี้คุณกำลังรับฟัง GPF PODCAST รายการ Money Buddy โดยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
ทุกวันนี้เราใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีทางเลือกมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าครับ จนทำให้สามารถซื้อหรือเช่าได้แทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ เสื้อผ้า หรือแม้แต่โปรแกรมคอมพิวเตอร์ แต่คำถามก็คือ แล้วแบบไหนดีกว่ากัน รายการ Money Buddy อี พี นี้จะพาคุณไปดูความหมาย ความแตกต่าง ข้อดี ข้อจำกัด และข้อสรุปของการซื้อ เปรียบเทียบกับการเช่า เพื่อให้คุณสามารถเลือกได้ว่า แบบไหนเหมาะกับคุณที่สุดกันครับ เริ่มจากการซื้อ คือการจ่ายเงินเพื่อเป็นเจ้าของทรัพย์สินหรือสิ่งของนั้นอย่างถาวร เช่นซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อโทรศัพท์ เมื่อซื้อแล้วเรามีสิทธิ์เต็มที่ในการใช้ ซ่อม เปลี่ยนแปลง ขาย หรือส่งต่อทรัพย์ให้กับคนที่เรารักได้ ในขณะที่การเช่า คือการจ่ายเงินเพื่อใช้ของชิ้นนั้นในระยะเวลาหนึ่ง โดยไม่ได้เป็นเจ้าของ เช่นเช่าห้อง เช่ารถ เช่าโปรแกรม หรือแม้แต่เช่ากระเป๋าแบรนด์เนม ใช้จบก็คืน มาฟังตัวอย่างของการเปรียบเทียบระหว่างการซื้อ วี เอส เช่า บ้านหรือคอนโดกันครับ จากหัวข้อในการเปรียบเทียบข้อแรกคือความเป็นเจ้าของ ถ้าคุณซื้อคุณจะได้ความเป็นเจ้าของและได้ใช้ประโยชน์กับมันได้เต็มที่ แต่ถ้าคุณเช่า แม้คุณจะไม่ได้ความเป็นเจ้าของ แต่คุณสามารถครอบครองและใช้พักอาศัยได้ตามเวลาที่ตกลงไว้ เปรียบเทียบข้อต่อมาคือความยืดหยุ่น เมื่อคุณซื้อจะทำให้การย้ายหรือเปลี่ยนที่อยู่ทำได้ยาก เพราะต้องขายก่อนในขณะที่การเช่าจะช่วยให้คุณยืดหยุ่นได้มากกว่า เพราะสามารถยกเลิกได้รวดเร็ว เปรียบเทียบข้อต่อมาคือ ภาระผูกพันทางการเงิน ถ้าคุณซื้อจะเกิดภาระผูกพันทางการเงินระยะยาวนานถึง ยี่สิบถึงสี่สิบ ปี ในขณะที่การเช่าจะเป็นเพียงภาระผูกพันทางการเงินระยะสั้น โดยสัญญาเช่าทั่วไปมีตั้งแต่รายวัน รายเดือน หรือรายปี เปรียบเทียบข้อต่อมาคือค่าใช้จ่ายและความเสี่ยงถ้าคุณซื้อคุณอาจต้องลงทุนสูงตอนแรกเพราะต้องมีเงินดาวน์และมีค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาและซ่อมแซม แต่การเช่าจะทำให้คุณจ่ายน้อยกว่า ไม่ต้องซ่อมบำรุงเอง เจ้าของทรัพย์สินดูแลให้ แต่หากทำของชำรุดอาจต้องจ่ายค่าปรับ และข้อสุดท้ายคือความมั่นคง ในการซื้อจะทำให้คุณมีรากฐานในชีวิตและสร้างมูลค่าทรัพย์สิน ในขณะที่การเช่าจะเหมาะกับคนที่เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เร็วและไม่มีภาระระยะยาว อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะเลือกซื้อหรือเช่า ต่างมีข้อได้เปรียบและเสียเปรียบที่แตกต่างกัน และไม่สามารถเจาะจงฟันธงชัดเจนว่าแบบไหนดีกว่ากัน เพราะการที่จะเลือกว่าจะซื้อหรือจะเช่านั้น คำตอบสั้นๆคือ ขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆในชีวิตของคุณเอง ดังนั้นควรใช้ปัจจัยเหล่านี้เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจ ว่าวิธีไหนเหมาะกับคุณมากที่สุดครับ ปัจจัยแรกคือไลฟ์สไตล์ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบความอิสระ ไม่ชอบอะไรที่ผูกมัด การเช่าจะสะดวกมาก เพราะคุณสามารถย้ายที่อยู่เปลี่ยนสิ่งของ หรือเปลี่ยนบริการได้ง่ายโดยไม่ต้องเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายในการซื้อขาย แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการความมั่นคง ต้องการความเป็นส่วนตัว การซื้อจะตอบโจทย์ เพราะคุณสามารถจัดการทุกอย่างได้เอง โดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกยกเลิกสัญญาเช่า และยังสามารถปรับแต่งทรัพย์สินได้ตามใจ ปัจจัยต่อมาคืองบประมาณ อันนี้สำคัญมากๆ หากคุณมีเงินสดในมือค่อนข้างจำกัด หรือไม่อยากผูกพันกับหนี้ระยะยาว การเช่าจะช่วยให้คุณสามารถใช้ของคุณภาพดีโดยไม่ต้องวางเงินก้อนใหญ่ แต่ถ้าคุณมีเงินเหลือในแต่ละเดือน หรือสามารถผ่อนระยะยาวได้โดยไม่กระทบกับการใช้ชีวิต การซื้อจะคุ้มกว่าในระยะยาว เพราะเมื่อผ่อนหมดแล้ว ของก็ยังเป็นของคุณ ปัจจัยที่ช่วยในการตัดสินใจซื้อหรือเช่าข้อต่อมา คือเป้าหมายระยะยาว ถ้าคุณมีเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจน เช่นอยากมีบ้านของตัวเอง อยากมีสินทรัพย์ไว้เป็นมรดกให้คนรักหรือลูกหลาน การซื้อคือทางเลือกที่สร้างความมั่นคงได้ในอนาคต เพราะสร้างมูลค่าเพิ่มได้ แต่ถ้าคุณยังไม่แน่ใจในเส้นทางชีวิต การเช่าจะทำให้คุณได้มีโอกาสทดลองก่อนการตัดสินใจ เช่นเช่าคอนโดในหลายๆทำเลก่อนเลือกซื้อจริง เช่ารถรุ่นที่เล็งไว้ลองใช้ก่อนตัดสินใจซื้อ เพื่อดูว่าคุณชอบแบบไหนจริงๆ เพื่อจะได้ไม่เสียเงินเยอะตั้งแต่แรก และปัจจัยสุดท้ายคือประเภทของสิ่งของ โดยของที่ต้องใช้งานเป็นประจำหรือมีความเป็นส่วนตัวสูง เช่นโทรศัพท์มือถือ เตียงนอน โน้ตบุ๊กส่วนตัว ถ้าใช้บ่อยและต่อเนื่อง การซื้ออาจคุ้มกว่าเช่า แต่ของบางอย่างที่มีมูลค่าลดลงเร็ว ใช้งานเฉพาะโอกาสหรือใช้งานแค่ระยะสั้น การเช่าจะทำให้คุณประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่า และไม่ต้องเก็บไว้หลังใช้งานเสร็จ เช่นเช่าบ้านอยู่ที่ใดที่หนึ่งแค่ หนึ่งถึงสอง ปี การเช่ากระเป๋าแบรนด์เนมหรือเสื้อผ้าสำหรับออกงานเป็นบางโอกาส มาถึงตรงนี้จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเลือกเช่าหรือซื้อไม่มีคำตอบเดียวที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน เพราะแต่ละคนมีไลฟ์สไตล์งบประมาณและเป้าหมายที่ต่างกัน ก่อนตัดสินใจลองถามตัวเองให้ดีว่าคุณใช้ของนั้นนานแค่ไหน ต้องการความยืดหยุ่นหรือความมั่นคงไหม พร้อมรับภาระระยะยาวหรือเปล่า งบประมาณของคุณพอแค่ไหน เมื่อคุณตอบคำถามเหล่านี้ได้แล้ว คำตอบว่าจะซื้อหรือจะเช่าก็จะชัดเจนขึ้นเอง ถ้าคุณยังไม่มั่นใจเรื่องอนาคต การเช่าอาจจะทำให้คล่องตัวมากกว่า แต่ถ้าพร้อมลงทุนในระยะยาวและอยากสร้างมูลค่าสินทรัพย์ การซื้อคือทางเลือกที่สร้างความมั่นคงได้ในอนาคต สำหรับสมาชิกกบข นอกจากการติดตามฟังสาระความรู้ดีๆจาก GPF Podcast แล้ว คุณยังสามารถติดตามความรู้จากกบข ได้เพิ่มเติม ผ่านช่องทาง Facebook กบข ไลน์ กบข แอท จี พี เอฟ Community และ My GPF Application อีกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับ แล้วเอาไว้พบกันใน อี พี หน้า สวัสดีครับ